ครับจอครับ
สวัสดีครับพี่อาจครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันมานานแค่ไหนคะพี่อาจกับพี่โจ๊กเนี่ย
จริงๆก็ไปไปมามา
ไปมานี่คืออะไรคะกลับไปกลับมาได้เหรอคะพี่อาจ
เดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
แล้วครั้งล่าสุดเนี่ยล่ะคะทะเลาะกันมานานแค่ไหน
ก็ประมาณสักเกือบ2 ปีอะตั้งแต่พี่โจ๊กโดนลุมสกรรมอะ
รุมสกรรมตอนนั้นพี่อาจก็ต้องบอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่โจ๊กอย่างชัดเจนเลยนะ
คือ ผมมาอยู่ในขบวนการที่ร่วมกระทืบพี่โจ๊กอะ เอาพูดตรงๆอะ
ค่ะ
เราก็เป็นเครื่องมือเขาเหมือนกัน
ค่ะแล้วทำไมตอนนี้มาดีกันได้ล่ะ
คือผมมองว่า
นี่คุณผู้ชมขออภัยนะคะพี่อาจคุณผู้ชมบอกว่าอยู่ดีๆพี่อาจจะมาช่วยพี่โจ๊กดูมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่า
อย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้นะ คือวันนี้สังคมไทย
ค่ะ
มันเน่าเฟะจริงๆองค์กรตำรวจ นะแล้วก็หน่วยงานราชการเนี่ย ทุจริตคอร์รัปชันกันหนักมาก ผมนะบอกตรงเลยว่า ผมเนี่ยไม่รู้จะเข้าถึงรัฐบาลยังไงผมอยากจะไปร้องนายกอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
ก็เข้าไม่ถึงจะไปร้องรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกระทรวงการคลังเนี่ยซึ่งผมมีหลักฐานว่ามีการปล่อยให้มีการ เสียภาษีเนี่ยโดยไม่มีการเสียภาษีนับแสนล้านต่อปี มีการทุจริตคอร์รัปชันของกรมศุลกากรอย่างเงี้ย ผมจะร้องใครก็ไปร้องกรมศุลกากรก็มันก็ช่วยกันหมด
ค่ะ
ผมไม่รู้จะเอายังไงผมก็เลยพอดีพี่โจ๊กมาติดต่อทีมกฎหมายของชมรม
ค่ะ
ผมก็เห็นว่าพี่โจ๊กก็เป็นเหยื่ออาชญากรรม
ค่ะ
ผมก็เลยรับงานนะผมรับคดีให้
ค่ะ
นะเพื่อให้แกได้รับความเป็นธรรมเหมือนกัน
อันนี้เหมือนถึงคดีของพี่โจ๊กเรื่องเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์
ในเรื่องของปปช
ค่ะที่โดนอยู่ขณะนี้เรื่องที่ฟอกเงิน
ส่วนเรื่องวินัยเนี่ยไม่ต้องไปพูดหรอกเขามีธงกันตั้งแต่ชาติมะโวแล้วเพราะเขาไม่อยากพี่โจ๊กเป็นผบ.
ค่ะ ค่ะก็เนี่ยพี่อาจต้องเคลียร์หน่อยเพราะว่าจริงๆพี่อาจก็บอกว่าอยู่ในขบวนการอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคู่กรณีกับพี่โจ๊กก็พูดง่ายๆแล้วทำไมอีท่าไหนเปลี่ยนมาทางด้านช่วยบิ๊กโจ๊กพี่อาจก็มีประเด็นอะไรที่เป็นอเจนดาส่วนตัวของพี่อาจหรือเปล่าถึงมาช่วยบิ๊กโจ๊ก
ข้อที่หนึ่ ง ผมฟังข้อมูลฝ่ายเดียว
ค่ะ
เดี๋ยววันสัปดาห์นั้นเนี่ยจะเปิดละหลักฐานให้ดูเลยว่า
ค่ะ
ไอ้ที่เขามายัดพี่โจ๊กเนี่ยว่าเว็บพนันนู่นนี่นั่นน่ะนะ ผมจะบอกนะไอ้ฝั่งผมอ่ะหนักกว่าพี่โจ๊กอีก
คือยังไงคะ
เว็บพนันมึงเก็บเอาทุกดอกเหมือนกัน
เพราะคนที่พี่อาจเคยสนิทอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็คือขบวนการเนี่ยมันไม่ใช่ขบวนการธรรมดาในการล้มพี่โจ๊ก มีตั้งแต่นายพลทั้งนั้นแหละนะครับมีการสร้างเพจคิงโพแดงมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
โดย ตำรวจไซเบอร์อย่างเงี้ยเพื่อเอามาเล่นงานโจมตีพี่โจ๊กอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมเนี่ย ของไซเบอร์นี่ผมมี2ถัง
ค่ะ
มีรองผู้การคนหนึ่ง ภายในเวลาแค่23วันมั้งถ้าจะไม่ผิด นะ มีเงินจาก
ค่ะ
เว็บพนันออนไลน์เข้ามาบัญชี175ล้าน
175 ล้านต่อวัน
ไม่เนี่ยนี่ประมาณ23วัน
อ๋อค่ะ
ผมจะเปิดเนี่ยสัปดาห์หน้านี่แหละนะ แล้วผมบอกให้เลยว่าและขบวนการที่ผมไปเป็นเครื่องมือเขาเนี่ย รู้ไหมว่าเขาจับผมพาเขาไปจับคนจีนนะ
ค่ะ
คนจีนสีเทาดำ เรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องอะไรอายัดทรัพย์เขา700 ล้าน ถึงเวลาพวกนี้ไปเคลียร์หมดปล่อยอายัดทรัพย์สินเขาหมด700 ล้าน
ค่ะ
ปล่อยตัวไม่มีการดำเนินคดีคนเดียวมีไอ้หลี่เย็นคนเดียวโดนข้อหาปลอมบัตรประชาชน
ค่ะ
อันนี้ที่ผมพาไปจับนะ แล้วแถลงข่าวใหญ่โตนะที่เมืองทองธานี2เคสเลย2ครั้งเลย และอีกเคสหนึ่ง นะ ผมก็ไปทำให้อีกพาไปจับอีก
ค่ะ
600 ล้าน สุดท้ายมันก็ไปเคลียร์กันอีกแล้วจบแล้วคดีเว็บพนันทุกคดีเลยคดี4 บที่ดิวอิสราไปร้อง สุดท้ายก็ไปล้มคดี
ค่ะ
อัยการสั่งไม่ฟ้องศาลยกฟ้องอย่างเงี้ย
ค่ะ